รายงานผลการดำเนินกิจกรรม จับตามองและแจ้งเบาะแส Watch and Voice ภายใต้โครงการ STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริต ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชัยภูมิ ประเด็นความเสี่ยงต่อการทุจริตที่กำหนดเป็นเป้าหมายดำเนินการของชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตในพื้นที่ภาค 3 ประกอบไปด้วย 1. การจัดซื้อจัดจ้างบัญชีนวัตกรรม ประเภทโคมไฟถนนพลังงานแสงอาทิตย์ แบบประกอบในชุดเดียวกัน All in One Solar Street Light และระบบผลิตน้ำประปา Water Treatment System 2. การถ่ายโอนสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าที่กรมชลประทาน ได้ถ่ายโอนภารกิจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 3. การถ่ายโอนโครงการระบบกระจายน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ที่กรมทรัพยากรน้ำได้ถ่ายโอนภารกิจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผลการดำเนินกิจกรรมมีดังนี้ โครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำบ้านหนองบัวน้อย ตำบลโสกประดุก อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ เป็นโครงการที่ใช้งบประมาณในการก่อสร้างสูงประมาณ 70 ล้านบาท แต่มีการดำเนินการก่อสร้างจริงประมาณ 30-35 ล้านบาท ใช้งานมาเป็นระยะเวลา 20 ปี เมื่อ 3-4 ปีที่ผ่านมาเกิดชำรุดเสียหายไม่สามารถใช้งานได้ ไม่มีหน่วยงานใดดำเนินการแก้ไขซ่อมแซม โดยเป็นโครงการที่กรมชลประทาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ถ่ายโอนให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลโสกประดุก พฤติการหรือความเสี่ยงต่อการทุจริต อาจมีการปฏิบัติละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร หรือโครงการดังกล่าวอาจเป็นการทุจริตในการจัดทำงบประมาณหรือโครงการ เพื่อเอื้อประโยชน์สำหรับตนเองหรือพวกพ้อง โดยไม่ได้เป็นความต้องการของประชาชน การแจ้งเบาะแสผ่านช่องทางของสำนักงานปปช.สื่อบุคคล ชมรมสตรอง มีการแจ้งเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 มีการติดตามผลหลังการแจ้งเบาะแส โดยดำเนินการประสานไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลโสกประดุก เพื่อขอทราบข้อมูลเกี่ยวกับการส่งมอบโครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า พร้อมระบบส่งน้ำบ้านหนองบัวน้อย การดำเนินการซ่อมแซม บำรุงรักษา การบริหารจัดการสถานีสูบน้ำ รวมถึงการใช้ประโยชน์ของประชาชนในพื้นที่ เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2567 โดยลงพื้นที่สังเกตการณ์และขอทราบข้อมูลเกี่ยวกับโครงการดังกล่าว ความคืบหน้าภายหลังการแจ้งเบาะแส จากการลงพื้นที่สังเกตการณ์และขอทราบข้อมูลเกี่ยวกับโครงการดังกล่าว พบว่าสถานีสูบน้ำไฟฟ้าดังกล่าว มีสภาพชำรุดเสียหาย ไม่สามารถใช้งานได้ จากการสอบถามประชาชนในพื้นที่ ได้ให้ข้อมูลว่าในปีพ.ศ. 2564 เกิดอุทกภัยทำให้สถานีสูบน้ำได้รับความเสียหาย โครงการจัดซื้อชุดโคมไฟส่องสว่างพลังงานแสงอาทิตย์ ระบบโซลาร์เซลล์ขนาด 2,000 วัตต์ และชุดขากิ่งโคมไฟขนาด 2 นิ้ว ยาว 1.2 เมตร พร้อมน็อตจับเสาไฟฟ้า พร้อมติดตั้งขององค์การบริหารส่วนตำบลวังทอง อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ มีการแจ้งข้อมูลจากชมรม STRONG-จิตพอเพียงต้านทุจริต จังหวัดชัยภูมิ ว่าอาจมีการจัดซื้อจัดจ้างไม่ตรงตามรายละเอียดที่สภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังทองอนุมัติ โดยมีการดำเนินการทั้งตำบล พฤติการหรือความเสี่ยงต่อการทุจริต อาจมีการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร หรือโครงการดังกล่าวอาจเป็นการทุจริตในการจัดทำงบประมาณหรือโครงการ เพื่อเอื้อประโยชน์สำหรับตนเองหรือพวกพ้อง การแจ้งเบาะแสผ่านช่องทางของสำนักงานปปช.สื่อบุคคล ชมรมสตรอง มีการแจ้งเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 มีการติดตามผลหลังจากการแจ้งเบาะแส โดยมีการประสานไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลวังทอง เพื่อลงพื้นที่สังเกตการณ์การดำเนินการดังกล่าว พร้อมทั้งขอทราบข้อมูลเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม พ.ศ. 2567 ความคืบหน้าภายหลังการแจ้งเบาะแส จากการลงพื้นที่พบว่าโครงการดังกล่าวอยู่ในข้อบัญญัติขององค์การบริหารส่วนตำบลวังทอง ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 โดยหน่วยงานได้ดำเนินการจัดซื้อโดยวิธีเฉพาะเจาะจง มีการติดตั้งไฟส่องสว่างกับเสาไฟฟ้า ซึ่งมีบางจุดที่ติดตั้งอยู่บริเวณหน้าบ้านของประชาชน เนื่องจากเสาไฟฟ้าตั้งอยู่ภายในรั้วบ้าน ซึ่งการติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างดังกล่าว เพื่อให้ประชาชนมีเส้นทางคมนาคมที่มีมาตรฐาน จะต้องติดตั้งที่ระยะขอบผิวจราจร อีกทั้งถนนเส้นดังกล่าวไม่ใช่ถนนขององค์การบริหารส่วนตำบลวังทอง จึงทำให้การติดตั้งอาจไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ โครงการติดตั้งเสาไฟฟ้าส่องสว่าง ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ ถนนและในเขตชุมชน ขององค์การบริหารส่วนตำบลนางแดด อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ มีการแจ้งข้อมูลจากชมรม STRONG-จิตพอเพียงต้านทุจริต จังหวัดชัยภูมิ ว่าอาจมีการดำเนินการที่เอื้อประโยชน์ให้แก่เอกชนผู้ประกอบการในพื้นที่ พฤติการหรือความเสี่ยงต่อการทุจริต อาจมีการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร หรือโครงการดังกล่าวอาจเป็นการทุจริตในการจัดทำงบประมาณหรือโครงการ เพื่อเอื้อประโยชน์สำหรับตนเองหรือพวกพ้อง การแจ้งเบาะแสผ่านช่องทางของสำนักงานปปช. สื่อบุคคล ชมรมสตรอง มีการแจ้งเบาะแสเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 มีการติดตามผลหลังจากแจ้งเบาะแส โดยการประสานไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลนางแดด เพื่อขอลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการ พร้อมทั้งรับทราบข้อมูลเกี่ยวกับที่มา ความสำคัญของโครงการ การดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง การเบิกจ่ายงบประมาณ การดูแลและบำรุงรักษา เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม พ.ศ. 2567 ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการ พร้อมทั้งขอทราบข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้อง ความคืบหน้าภายหลังจากการแจ้งเบาะแส จากการลงพื้นที่ตรวจสอบตามข้อร้องเรียนดังกล่าว พบว่าเสาไฟที่ติดตั้งมีลักษณะที่ไม่แข็งแรง เมื่อผลักด้วยแรงเกิดการสั่นไหว และได้สุ่มตรวจโดยการวัดขนาดของส่วนประกอบต่างๆ เช่น ความสูงของเสาเหล็ก ความกว้างเหล็กกล่อง ขนาดแผ่นเพลทเสา ซึ่งยังไม่พบความผิดปกติ และจากการตรวจสอบเอกสารประกอบฎีกา พบว่าโครงการอยู่ในแผนพัฒนาท้องถิ่น ประจำปี พ.ศ. 2566 ถึง 2570 เพิ่มเติม ฉบับที่ 4 และ 5 ตามข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 งานไฟฟ้าและประปางบลงทุน ค่าครุภัณฑ์ ครุภัณฑ์ไฟฟ้าและวิทยุ องค์การบริหารส่วนตำบลนางแดด ได้ดำเนินโครงการติดตั้งจำนวน 5 หมู่บ้าน จัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจงทั้งหมดจำนวน 5 สัญญา ดำเนินการในช่วงเวลาเดือนตุลาคม ถึงเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2567 งบประมาณรวมทั้งสิ้น 1,262,000 บาท มีคู่สัญญาจำนวน 2 ราย ได้แก่ ร้านทีนภัทรซัพพลาย และร้านยูโรกรุ๊ป ปัจจุบันได้ดำเนินการตรวจรับและเบิกจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว ผลการดำเนินกิจกรรม โครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า พร้อมระบบส่งน้ำ บ้านหนองบัวน้อย ตำบลโศกประดุก อำเภอหนองบัวละเว จังหวัดชัยภูมิ มีข้อเสนอแนะเพื่อแก้ไขปัญหา โดยขอให้องค์การบริหารส่วนตำบลโศกประดุก จัดประชุมประชาคม เพื่อสำรวจความต้องการของประชาชนในพื้นที่ เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการพิจารณาตัดสินใจ ที่จะซ่อมแซมหรือไม่อย่างไร โดยขอให้ชี้แจงข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ให้ประชาชนรับทราบอย่างรอบด้าน โดยเฉพาะเรื่องการบริหารจัดการ ค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นในระหว่างที่มีการใช้ประโยชน์ 1. กรณีประชาชนในพื้นที่มีความต้องการที่จะใช้ประโยชน์ ขอให้องค์การบริหารส่วนตำบลโสกประดุก จัดทำ MOU กับกลุ่มผู้ใช้น้ำ เพื่อกำหนดแนวทางการบริหารจัดการร่วมกันให้ชัดเจน จากนั้นขอให้องค์การบริหารส่วนตำบลโสกประดุก เป็นผู้ประสานกับกรมชลประทาน ในการสำรวจและออกแบบ จัดทำประมาณการค่าใช้จ่าย และขอให้กลุ่มผู้ใช้น้ำร่วมลงพื้นที่สำรวจและให้ข้อมูลกับกรมชลประทานด้วย 2. หากผลการประชาคมมีมติเห็นชอบไม่ขอใช้ประโยชน์จากโครงการ ขอให้องค์การบริหารส่วนตำบลโสกประดุก ดำเนินการให้วัสดุอุปกรณ์ ครุภัณฑ์ และสิ่งปลูกสร้างของโครงการดังกล่าว เกิดประโยชน์ หรือหากไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้แล้ว ก็ให้ดำเนินการให้เป็นไปตามระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อลดค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องในการดูแลรักษาวัสดุอุปกรณ์ ครุภัณฑ์ สิ่งปลูกสร้างดังกล่าว โครงการจัดซื้อชุดโคมไฟฟ้าส่องสว่างพลังงานแสงอาทิตย์ ระบบโซลาร์เซลล์ มีข้อเสนอแนะเพื่อแก้ไขปัญหาดังนี้ 1. การสำรวจและออกแบบควรกำหนดจุดติดตั้งให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ เพื่อให้เกิดประโยชน์และมีประสิทธิภาพ เพื่อความปลอดภัยในการสัญจรของผู้ใช้ถนนในเวลากลางคืนเป็นหลัก โดยเฉพาะค่าความสว่าง และระยะห่างของเสาไฟฟ้าต้องเหมาะสมตามมาตรฐานที่เกี่ยวข้อง หลีกเลี่ยงจุดติดตั้งที่อยู่ภายในบริเวณพื้นที่ของเอกชน 2. การติดตั้งไฟฟ้าสาธารณะโดยหน่วยงานดำเนินการติดตั้งเอง หน่วยงานจะต้องขออนุญาตติดตั้งไปยังการไฟฟ้าในพื้นที่ 3. ควรพิจารณาเลือกรูปแบบให้เหมาะสมกับการใช้ประโยชน์และจุดที่ติดตั้ง โดยให้คำนึงถึงความคุ้มค่า โปร่งใส มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และตรวจสอบได้ 4. การจัดทำงบประมาณโครงการที่มีคุณลักษณะของงานเหมือนกัน ช่วงเวลาดำเนินการเดียวกัน แต่ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างมากกว่า1ครั้ง อาจเข้าข่ายการแบ่งซื้อแบ่งจ้าง เนื่องจากทำให้วิธีการจัดซื้อเปลี่ยนแปลงไป และอาจเป็นการดำเนินการที่เอื้อประโยชน์ให้กับเอกชนรายใดรายหนึ่ง 5. กรณีที่ประชาชนในพื้นที่มีความต้องการไฟฟ้าส่องสว่าง เพื่อความปลอดภัยในการสัญจรของผู้ใช้ถนนในเวลากลางคืน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องตรวจสอบว่าถนนดังกล่าวเป็นของหน่วยงานใด แล้วจึงทำหนังสือร้องขอไปยังหน่วยงานนั้นๆ หากหน่วยงานมีหนังสือแจ้งว่าไม่มีงบประมาณ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจึงจะสามารถดำเนินการติดตั้งเองได้